ผู้ที่คสช.มีคำสั่งย้ายให้มาปฏิบัติราชการที่ทำเนียบรัฐบาลทยอยเดินทางเข้าทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยวันนี้เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาลก่อนเริ่มปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายค่ะ ติดตามจากคุณวรพัฒน์พัทยากุลรายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ เชิญค่ะคุณวรพัฒน์คะ
คุณกรองแก้วคุณสุชาทิพย์ครับเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับไม่รู้สึกน้อยใจที่คสช.มีคำสั่งย้ายให้มาปฏิบัติราชการที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับพร้อมยืนยันว่าที่ผ่านมาได้วางตัวเป็นกลางในการทำงานมาโดยตลอดครับ นายสุวิจักรนาควัชระชัยเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเดินทางมาสักการะศาลพระภูมิที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนที่จะเข้ามาปฏิบัติราชการที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีตามคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.ฉบับที่ หกสิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยกล่าวว่าการที่ยังไม่สามารถเข้ามานั่งทำงานในสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้เนื่องจากห้องทำงานยังไม่เรียบร้อยทั้งนี้ไม่รู้สึกหนักใจหรือว่าน้อยใจที่จะต้องย้ายมาทำงานดังกล่าวเพราะเป็นคำสั่งและพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ขณะที่การทำงานในสภาที่ผ่านมาวางตัวเป็นกลางไม่เคยมีปัญหากับใครครับ
ว่าเราเป็นกลไกให้กับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรและการประชุมร่วมกันของรัฐสภาเพราะงั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องวางตัวเป็นกลางอยู่แล้วนะกฎมันมีกฎกรข้อหนึ่งกำหนดว่าให้การรัฐสภาเนี่ยวางตัวเป็นกลางในทางการเมืองเพราะนั้นในการปฏิบัติหน้าที่ของเราหรือของผมเองนะแม้แต่ของข้าราชการรัฐสภาเองที่ผ่านมาก็วางตัวเป็นกลางในทางการเมืองตลอดนะครับผมก็ให้นโยบายกับเพื่อนข้าราชการทุกระดับนะระดับบริหารระดับปฏิบัติงานระดับปฏิการว่าต้องวางตัวเป็นกลางในทางการเมือง
สำหรับกรณีที่อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์จะให้มีการตรวจสอบเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างโครงการต่างๆในสภาที่ตนรับผิดชอบนั้นนายสุวิจักรยืนยันว่าชี้แจงได้เพราะที่ผ่านมาได้ดำเนินการตามระเบียบราชการโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ครับ ส่วนบรรยากาศที่หอประชุมกองทัพบกเทเวศในวันนี้นะครับยังคงเงียบเหงาเนื่องจากไม่มีคำสั่งของคสช.ให้บุคคลเดินทางเข้ามารายงานตัวรวมไปถึงไม่มีการเปิดให้รายงานตัวเพิ่มเติมสำหรับบุคคลที่ยังไม่ได้เดินทางมารายงานตัวก่อนหน้านี้ตามระยะเวลาที่กำหนดครับซึ่งพื้นที่บริเวณโดยรอบมีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดไม่ให้บุคคลที่เกี่ยวข้องที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับเข้าออกในพื้นที่ดังกล่าวสำหรับผู้ที่มีรายชื่อที่ถูกเรียกในคำสั่งฉบับต่างๆหากไม่มารายงานตัวตามระยะเวลาที่กำหนดจะมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำและปรับครับ ครับอย่างไรก็ตามในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรองปลัดกระทรวงมหาดไทยปฏิบัติหน้าที่ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับจะมีการเป็นประธานในการประชุมประชุมเรื่องคุณภาพและก็ปริมาณข้าวที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับหากมีความคืบหน้าเราจะรายงานกลับไปอีกครั้งนะครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณวรพัฒน์คะ